แรม ดีดีอาร์สี่ BlackBerry รุ่น Pro Series สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย อ่า อันนี้ผมสั่งมาจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะครับในตะกร้าสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับ ก็แรม ดี ดี อาร์ สี่ BlackBerry นะครับ ราคาถูกนะครับ สามารถสั่งได้ที่ร้าน Advice หรือจะกดสั่งในตะกร้า Shopee ก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยครับ